สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ จัดหนักชุดใหญ่ กองทัพอิสราเอลนำยานเกราะรถถังทหารราบบุกจู่โจมตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองราฟาจำนวนมาก เพื่อทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสหายไปจากแผนที่โลก และเพื่อช่วยเหลือตัวประกันออกมาให้ได้ และกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เพื่อนรักฮามาสครั้งใหญ่เสียหายยับเยินเป็นผุยผง และกองทัพอิสราเอลถล่มปลิดชีพฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและสังหารผู้บัญชาการกองทัพเรือของฮามาสได้ดับสยองคาตึก และกองทัพอิสราเอลประกาศลั่นสามารถปลิดชีพผู้นำทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายญิฮาดอิสลามในดินแดนของภาคใต้ของเลบานอนได้อีกสามนายไปเกิดใหม่เรียบร้อย เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับขนยานเกราะรถถังทหารราบจำนวนมากมากจริงๆเลยครับพี่น้อง ที่เป็นเหตุการณ์ที่มีภาพวิดีโอเผยแพร่นะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงยานเกราะรถถังของอิสราเอลจอดเรียงรายเข้าตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองราฟานะครับพี่น้องที่มีคาดว่าน่าจะเป็นหลายกองพันเลยนะพี่น้องหรือเป็นระดับกองพลหลายกองพลด้วยกันนะครับ ไม่น้อยกว่าสองกองพลนะครับ โดยกองทัพอิสราเอลรายงานไว้ว่าได้เผยแพร่ภาพการปฏิบัติการในเมืองราฟาทางทิศตะวันออกนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมารวมถึงคลิปการสู้รบในพื้นที่ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา โดยกองทัพอิสราเอลกล่าวว่ามีเป้าหมายมากกว่า หนึ่งร้อย เป้าหมาย ถูกโจมตีในพื้นที่ของเมืองราฟานะครับ โดยขณะที่กองพลที่ หนึ่งหกสอง ของอิสราเอลลุกเข้ามาและยึดข้ามราฟาถึงฝั่งกาซาได้เรียบร้อย และขณะนี้กองทหารอิสราเอลกำลังดำเนินการจู่โจมในพื้นที่เพื่อค้นหาสถานที่และอาคารที่น่าสงสัย ซึ่งสายปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้มีการเปิดฉากยิงใส่กองทหารของอิสราเอลด้วย แต่ก็ถูกกองทัพอิสราเอลโจมตีสวนกลับคืนจุดนั้นอย่างหนัก จนทำให้ปลิดชีพฮามาสได้หลายคน และกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้ปล่อยจรวดหลายลูกนะครับจากทางฝั่งราฟายิงไปยังตอนใต้ของประเทศอิสราเอลในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ตามข้อมูลของกองทัพอิสราเอลและจากข้อมูลของ ไอ ดี เอฟ เผยอีกว่ากองกำลังของอิสราเอลได้สังหารมือปืนฮามาสไปแล้วประมาณ สามสิบ คนในระหว่างปฏิบัติการที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ซึ่งมีโดรนของกองทัพอากาศอิสราเอลยังยิงโจมตีเข้าเป้าหมายหลายสิบเป้าหมายในระหว่างการสู้รบเพื่อสนับสนุนการบุกภาคพื้นดินในเมืองราฟาของกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลที่มีภาพวิดีโอให้เห็นนะครับว่ายานเกราะรถถังทหารราบของกองทัพอิสราเอลจำนวนมากนะครับรวมถึงรถปราบดินด้วยบุกจู่โจมบุกเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่เมืองราฟาเพื่อค้นหาตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองราฟาแห่งนี้นะพี่น้อง และพอถึงจังหวะที่ เข้าจู่โจมตำแหน่งของฮามาสก็ลั่นกระสุนปืนใส่ตำแหน่งดังกล่าวโดยใส่ไม่ยั้งเลยนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยนะครับพี่น้องงานนี้กองทัพอิสราเอลก็เอาจริงเอาจังในการปราบปรามกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้หายไปจากแผนที่โลกอย่างเร่งด่วนนะครับตอบโต้ให้สะสมจากการที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสมาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนนะครับและภารกิจนี้เพื่อช่วยเหลือตัวประกันที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปด้วยนะครับให้เขากลับมาเข้าสู่อ้อมอกอ้อมใจของครอบครัวของพวกเขาอีกครั้งให้จงได้นะครับซึ่งกองทัพอิสราเอลก็ทำทุกวิถีทางในการที่จะช่วยเหลือพวกเขาออกมาให้ได้และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เพื่อนรักของฮามาสอย่างต่อเนื่องนะครับที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนและมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับได้ทำการซัดตึมซัดตึมแบบนี้นะครับด้วยระเบิดเจแดมของกองทัพอากาศอิสราเอลที่ส่งเครื่องบินรบเทพทั้ง เอฟ สิบหก เอฟ สิบห้า เอฟ สามสิบห้า ถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ชั่วร้ายใส่ไม่ยั้งแบบนี้ซัดตึมซัดตึมแบบนี้นะครับพี่น้องส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่ปรากฏและคาดว่าทำให้สมาชิกของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากแน่นอนโดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าได้โจมตีอาคารหลายแห่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah หน่วยรัฐวานะครับซึ่งเป็นหน่วยชั้นยอดของกองกำลัง Hezbollah ในพื้นที่เมืองจาบันเลดเลนนะครับทางตอนใต้ของเลบานอนถูกเครื่องบินรบเทพของกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีเมื่อเช้าวันนี้นะครับตามที่กองทัพอิสราเอลได้กล่าวไว้และกองทัพอิสราเอลได้กล่าวเพิ่มเติมว่าเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลนั้นได้ทำการโจมตีอาคารอีกหลายแห่งนะครับของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ทั้งในเมืองเคียมเมืองโอไดเซเมืองบริดาเมืองมารุนอันลัดและเมืองไอตาอันชาบด้วยนะครับที่มีภาพวิดีโอโจมตีอย่างรุนแรงจริงๆนะครับพี่น้องตึกสูงๆแข็งๆของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah กลายเป็นเศษอิฐเศษปูนดีๆนี่เองนะครับเสียหายยับเยินแต่กระเจิงเป็นผุยผงเลยนะครับพี่น้องงานนี้ส่งกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah จำนวนมากดับเกลื่อนดับสยองอีกแล้วไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพานเลาะหรือโยมบาลต่อไปอีกแล้วซึ่งพานเลาะก็ส่งงานหนักเหลือเกินนะครับช่วงนี้ที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah และฮามาสไปรายงานตัวบ่อยครั้งมากๆเลยนะครับทำงานกันไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียวเพราะกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและ Hezbollah นั้นมาทำไม่ดีต่อประเทศอิสราเอลต่อกองทัพอิสราเอลก่อนนะครับสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลนะครับโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซานะครับในพื้นที่ในฉนวนกาซาซึ่งเป็นการโจมตีจากโดรนนะครับพี่น้องโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของตึกของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาแห่งนี้นะครับแต่การโจมตีครั้งนี้อาจจะดูเหมือนธรรมดานะครับพี่น้องแต่เป็นการโจมตีที่สามารถปลิดชีพผู้บัญชาการกองทัพเรือของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้ด้วยนะครับในฉนวนกาซาเสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศของกองทัพอิสราเอลจากโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลเมื่อไม่นานนี้นะครับตามการประกาศของกองทัพอิสราเอลและหน่วยความมั่นคงหน่วยซินเบตของกองทัพอิสราเอลนะครับ และตามข้อมูลของกองทัพอิสราเอลนั้น ได้กล่าวว่าผู้บัญชาการกองทัพเรือของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชื่อนายอาเมดอาลีนะครับ เสียดายที่มีรูปนะครับพี่น้องแต่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้แบบนี้นะครับ โดยนายอาเมดอาลีนั้น เขามีส่วนร่วมในการโจมตีอิสราเอลและกองทหารอิสราเอลในฉนวนกาซาที่กำลังลุกคืบท่ามกลางสงครามในฉนวนกาซานะครับและในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาอาลีมีส่วนเกี่ยวข้องในการโจมตีกองทหารของอิสราเอลนะครับที่ปฏิบัติการอยู่ในบริเวณถนนเนตซาลิมของฉนวนกาซานะครับตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้และกล่าวเพิ่มเติมว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาอาเมดอาลีนั้นกำลังจัดการโครงสร้างโครงการต่างๆนะครับให้กับกองทัพเรือของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสแต่สุดท้ายแล้วมาวันนี้เขาก็ชะตาขาดนะครับจากกองทัพอิสราเอลด้วยน้ำมือของกองทัพอิสราเอลปลิดชีพเขาไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะอีกแล้วนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองเขาเองเพราะว่ามาทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้ปลิดชีพสมาชิกแกนนำทางทหารคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์นะครับซึ่งญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์ออกมาประกาศเช่นกันนะครับว่ามีการเสียชีวิตของแกนนำทางทหารจำนวนสามคนครับในการโจมตีของอิสราเอลทางตอนใต้ของเลบานอนด้วยนะครับพี่น้องไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรครับญิฮาดอิสลามแต่ก็ถูกกองทัพอิสราเอลปลิดชีพไปเรียบร้อยแล้วนะครับที่พื้นที่ภาคใต้ของประเทศเลบานอนซึ่งกลุ่มก่อการร้ายญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์กล่าวเพิ่มเติมว่าทั้งสามคนนั้นเป็นนักรบชาวซีเรียนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกองพลน้อยอาลีอันฮัดวัตซึ่งตั้งชื่อตามวิศวกรญิฮาดอิสลามนะครับที่ถูกอิสราเอลสังหารในซีเรียเมื่อปีที่แล้วนะครับและมางานนี้เขาสามคนนี้นะครับกลายเป็นแกนนำกลุ่มก่อการร้ายของญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์ที่มีการเคลื่อนไหวในภาคใต้ของเลบานอนสุดท้ายก็ชะตาขาดนะครับถูกกองทัพอิสราเอลปลิดชีพจนทำให้ดับสยองคาพื้นที่ที่เขาพักอยู่ไปในที่สุดนะครับจำนวนสามคนไปเกิดใหม่เรียบร้อยรายงานตัวกับพระเลาะหรือเยาวานต่อไปอีกแล้วจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองว่าอยู่ดีไม่ว่าดีสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านถูกนั้นก็ถึงตัวขอคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินได้ขอจากลากันไปเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไปขอบคุณมากครับ